ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ พบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะวู้ฮู้เดี๋ยวนะทำไมมาอยู่กันในหน้าตาแบบนี้ใช่ไหม เรามาอยู่กันในเกมออนไลน์ Swordburst สอง นั่นเอง โอเค เราไปเริ่มต้นเล่นด้วยกันเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเกสก็ยังไม่รู้ว่าด้านในเป็นยังไงนะ ไปกด play เลยวู้ฮู้เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเหมือนเกมคอมพิวเตอร์นะคะ หรือว่าเกมออนไลน์นั่นเอง เราสามารถเก็บเลเวลตี monster ได้ด้วยนะ โอ้โห น่าเล่นมากเลยมาแล้วกำลังโหลดแล้วนะคะ เข้าไปที่ด่านด่านที่หนึ่งนะคะเฟลมึง Worst Woodland นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว oh my god เกไม่รู้ว่ามันสามารถเลือกสายได้หรือเปล่านะ เกอยากเล่น magician นะ หรือว่าอุ้ยอยากเล่น mage โอ้โห ดูท่าดูท่า ดูท่าดิ นี่คืออะไรให้เลือก location ใช่ไหม โอเค ไป งั้นเดี๋ยวเราก็ออกไปลุยกันเลย โอ้โห ดูดิ โคตรเท่เลยอะมีชุดมีอะไรด้วยอะแม่เล็กก็เท่แม่เล็กบักเลยดูดิดูดิโคตรเท่เลยวู้วู้โอเค เราเจอ monster ตัวแรกแล้วนะคะ เราจะต้องฆ่าเลย อุ้ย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 ฟันฟันฟัน โอ้โห เลือดเราก็จะลดด้วยนะ ใช่ไหมฮึบฮึบฮึบนี่ ด้านล่างคือเลือดของเราใช่ไหมคะ นี่ตายแล้วตายแล้ว ตอนนี้เรายังเลเวลหนึ่งอยู่ โอเค เดี๋ยวนะเฮ้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้ว คล้ายๆกับไอ้นี่เหมือนกันเนาะ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมูป่าหมูป่าฮึบหมูป่ามันคือหมูป่า ฟันมันฟันมันโอ้จึ๊อืออืออือโจมตีเรียบร้อย มันไม่ drop อะไรเลยใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคิดต้องไปหา monster เพิ่ม นี่ไงเจอแล้ว วิธีการบังคับก็ไม่ยากนะคะ บังคับเหมือนกับบังคับในเอ่อ Roblox เลยทั่วไป แล้วก็วิธีการโจมตีก็คือใช้เมาส์คลิกเอานะคะ เราต้องคลิกคลิกนะ คลิกค้างไม่ได้นี่ ตอนนี้นะคะเกตเลเวลเอ่อเลเวลหนึ่ง สามทับเจ็ดต้องให้มันเจ็ดทับเจ็ดถึงจะอัพเป็นเลเวลสองนะ อันนี้เป็นจุด warp นะคะ เพื่อที่จะ warp ไปที่เมืองอื่นนะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปเวลกันเพิ่มเติมก่อนฮึบนู่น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 ไอ้แม่เล็กอยากฆ่าแล้วทำไม monster มันอยู่ไกลจังเลยอะเก็ตวิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวดิใจเย็นฮึดมาแล้วมาแล้วมาแล้วโหอันนี้ตัวอะไร wolf wolf โหเราจะชนะไหมเนี่ย wolf มันเวลอะไรโหมันกัดเราทีนี่เราจะตายเลย oh my god oh my god oh my god วิ่งหนีเกตวิ่งหนีก่อนแล้ว <laughs> เราต้องฆ่าเอ่อ หมูป่าอย่างเดียวนะคะโหวูฟนี่ไม่ไหวเลยจริงๆ เดี๋ยวดูสิ เลือดเราก็ไม่มีนะคะ แล้วมันจะวิ่งตามเราทำไมเนี่ย <laughs> โคตรน่ารักเลย อ่ะอ่ะได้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 วิ่งมาวิ่งมา อ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาที่กระจกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเป็นเอ่อ teleport by name ก็คือเหมือนว่าเราจะ teleport ไปหาเพื่อนของเราได้ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็น skill ใช่ไหมอ่าส่วนกด E เนี่ยคือใส่ชุดแล้วก็อาวุธนั่นเอง อ่าโอเค ฮึบ งั้นตอบตอนนี้เนี่ยขออนุญาตเกตไปเวลก่อนแล้วกันนะคะ กด E ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมีขึ้นได้ไม่ต้องเดินมาที่จุดวาร์ปนะ โอเค ตอนนี้เนี่ยเกตจะไม่ไปตีละ E ตัวหมาป่าบ้าแล้วนะคะ <laughs> เอาเอาเอาหมูป่าก่อนแล้วกันเฮือเฮือเฮือเพราะว่าน่าจะฆ่าได้ดีกว่าสามทับเจ็ดแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเกตเวลไปอีกสักพักหนึ่ง ให้เลเวลสองก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาจ้า เฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะ <laughs> มันคือปูใช่ไหม แต่เราไม่สามารถเดินเข้าไปหามันได้นะคะ มันน่าจะเป็นแบบว่าฉากเฉยๆ หรือว่าอาจจะเป็นบอสหรือเปล่า <laughs> เออ มันคือปู มันคือปู มองไม่รู้เรื่องเลย งงมาก <laughs> น่ารักมากๆเลย อยู่ตรงแถวๆทะเลทรายนะคะ งั้นเดี๋ยวตอนนี้ไปตีหมูป่าเพิ่มเติมก่อนละกัน ห้าทับเจ็ดละ ใกล้จะเลเวลสองแล้วนี่ โอ้โห แต่ว่าหมูป่าหายากมาก เพราะเอาจริงๆคนเล่นเยอะเหมือนกันนะคะ เจอคนอยู่ เจอคนอยู่ โอเคงั้นเดี๋ยวขอไปเวลก่อนเลย โอ้ my god เวลสองแล้ว มา เรามาเวลกันต่อนะคะ เฮ้ย เกดอยากลองไปตีอีนี่เหมือนกันนะเนี่ย อีหมาป่าตัวนั้นไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราจะมาฆ่าอีหมูป่าเนี่ยไปก่อนเรื่อยๆเลย คือโหตอนนี้เนี่ยตีเร็วขึ้นด้วยนะ เอ่อ ตอนแรกเนี่ยตีแบบโหนานมาก อันนี้เนี่ยเราต้องหนึ่งทับสิบเก้าใช่ไหม เราต้องฆ่าหมูป่าให้ครบสิบเก้าตัว อึบอึบอึบมัวไม่ยากไม่ยาก หมูป่าเยอะด้วยนะคะ จากที่สังเกตอยู่แถวๆนี้นะคะ แล้วก็เกิดเรื่อยๆด้วยนะป่ะ เราต้องมาตี up เวล up เวล up เวล up up เวล โอ้โห ตีตีตีมัน ตีมันดี ตีมันดี แพ้แรงมากเลยว่ามันกากตัวเนี้ยแกต้องไปตีลิงแล้วลิงอะเทพสุดในเกมนี้แล้ว เดี๋ยวงั้นก็ต้องตีกับพี่ลิงไงดิ <laughs> ลิงขี้โกงขี้มั่ว ตัวเองไม่ได้เทพเลยโอ้ยโอ้ยมันมาลุมสองตัว โอ้ my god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  โอ้ ต้องอย่างนั้นสิ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยตรงนี้เกิดเยอะจังเลยนะคะ ดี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  Frenzy ว้าย Oh my god แสดงว่าเลือดเกณนะคะหมดพอดี ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราไปเวลกันเรื่อยๆ อุ้ยนี่ไงเจออีกแล้วนะคะ อ่า โอ้ทุกคนเกมนี้นะคะ เราสามารถกดคูณสองได้ด้วยนะ คลิกไปที่คำว่า add นะคะ เดี๋ยวตรงนี้เลยนะคะ add ฟึบนี่มันจะมีแบบคูณสอง boost สิบห้า นาที หนึ่ง ชั่วโมง หก ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะคะเอ่อคือจะคูณ อี เอ็กซ์ พี คูณสอง drop คูณสอง ด้วยนะคะ แล้วก็คูณ หนึ่งจุดห้า นะคะ โอเค ลองซื้อแบบ ยี่สิบห้า ก่อนละกันนะคะ แบบเอ่อเล็กๆ สิบห้า นาทีพอ อ่าโอเคฮึบดูซิว่าจะเป็นยังไง คือตอนนี้เนี่ยเกตเอ่อ boost remaining แล้วนะ มา งั้นเดี๋ยวเรามาเวลกันดูดูนะคะ ว่ามันจะ drop ด้วยหรือเปล่า หรือว่าอะไรด้วยไหมฮืดฮืดอึบอึบจุ๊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 บอ่า ตอนนี้เนี่ยเงินคูณสองอะไรก็คูณสองใช่ไหม ได้เลยจัดไปนะคะ มันยังไม่เห็น drop อะไรให้พี่เกตเลยเนี่ย โอเคลองดู อ่าโห เออ ขึ้นมาเร็วจริงๆด้วยนะ เมื่อกี้สิบใช่ไหมงั้นอย่างนี้ก็ขึ้นตัวละสองฮึบฮึบฮึบลองฆ่าดูฟุบฟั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 บนั่นต้องขึ้นเป็นสิบสี่ป่ะฟิบสิบสิบ สิบสี่แล้ว โอ้โห จริงด้วย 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 โอ้ my god เร็วมาก เร็วมาก งั้นอย่างนี้เราก็สามารถอัพเวลได้ง่ายๆนะคะ แต่ว่า <laughs> ต้องใช้ Robux ซื้อนั่นเอง โอ้โห สิบหก แล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเราก็จะเลเวลสามแล้ว แล้วเลือดเนี่ยมันก็จะรีขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะคะ ลองกด E ขึ้นมานะคะ ก็จะมีเป็นพวกนี้นะ เยอะแยะมากมายนะคะ อาวุธเกมมีแค่สองอันเอง location เราสามารถ teleport ไปได้เนอะ แต่ว่ายังดีกว่า ขออยู่ตรงนี้ที่เดิมไม่ไปไกลแล้วใจก่อนนะคะ อันนี้ wolf เราไม่สนใจเราจะไม่ฆ่า wolf wolf เนี่ย เอ่อ ฆ่ายากมาก แล้วก็เรายังเลเวลน้อยนะคะ ยังไม่มี skill อะไรสำหรับโจมตี wolf เลย หรือว่าหมาป่าเลยนะ โอเค ตอนนี้เนี่ยเรามีพี่คูณสองอยู่นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ อ่า ฆ่าอีก น่าจะแค่อีกแค่สองตัว แถวนี้ wolf เยอะจังเลยอ่ะ น่ากลัวมากเฮ้ยจุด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 แม่แรงให้กำลังใจอยู่สู้ค่ะอึดจะฮ่าอีกตัวเดียว อีกตัวเดียวเท่านั้นเราก็จะ level up แล้ว นู่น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 เจอแล้วค่ะ นี่ เจอแล้ว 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 หมูป่า หมูป่า โอ้โห หมูป่าสีฟ้า monster นี่มันจะออกแนวสีฟ้าฟ้าหรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดตัวที่เราตีไม่ได้มันจะเป็นสีแดงไหม ยังไม่เจอ อ่า เลเวลสามแล้วค่ะ วู้วู้ต่อไปนะคะ ตีสามสิบเจ็ดตัวนะคะ เออ งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตเกตไปเวลก่อนละกัน เกตอยากลอง warp ไปที่อาคาเดียดูนะ ลองลอง teleport ดูแล้วกันนะคะ ว่าเข้าไปในเมืองแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงเนาะ หรือว่าเราจะต้องเสียตังค์ฮึบ you must be on a teleport pad to teleport ฮึบ เราต้องเดินไปที่อ่า pad pad สีฟ้าๆตรงนั้นเพื่อไป teleport แน่เลย งั้นเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้วิ่งไปกับนี่นี่ตรงนั้นนะคะ ไป คือแบบอยากเข้าไปในเมืองนะ เพื่อที่จะไปหาซื้อพวกเสื้อผ้าหรือว่าอาวุธอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้นะคะ คิดว่าน่าจะมีแต่ว่าคือตอนนี้ซื้ออ่า อี เอ็กซ์ พี คูณสองคูณสองมาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จะไปเดินเล่นในเมืองเฉย อ่ะเดี๋ยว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 อึบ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 สิบห้านาที ตอนนี้เหลือแค่สิบเอ็ดนาที งั้นเดี๋ยวขอเวลก่อนละกัน สิบเอ็ดนาทีนี้มันมีค่าสำหรับการเสียตังค์ของเรา งั้นเดี๋ยวพี่เกขอเวลก่อนละกันนะคะ ค่อยไปอีกนิดนึง เอาอีกแล้วซ่ามาตีวูฟอีกแล้วซ่าอีกแล้ว โอ้โหเลือดมันเยอะจริงอะเลือดเยอะจริงจังเลยเนี่ย โอ้โห เราต้องวิ่งขึ้นเนินค่ะตอนนี้ ง่ายๆเลยวิธีการหนีวูฟนะคะ ถ้าเกิดน้องๆเผลอเผลอไปกดโจมตีมันเข้าอะไรอย่างงี้นะคะ ก็วิ่งหนีขึ้นเนินค่ะง่ายๆฮึบเพราะมันกระโดดตามเรามาไม่ได้นะบนเนินเนี่ย นี่เห็นไหมมันจะอยู่ตรงช่วงนี้นะคะ เราก็ไม่สามารถตีมันได้เหมือนกัน เพราะว่า นี่เราอยู่บนเนินเนี่ย เนินที่สูงกว่ามัน มันมาไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย โอเค นี่นะคะ เราก็รอดพ้นแล้วนะคะ วิธีการหนีง่ายๆนะคะ นี่พี่เกดบอกเทคนิคเทคนิคนะคะ <laughs> แต่จริงๆไม่ควรหนีหรอก ก็ควรที่จะตีตีมันไปให้มันตายๆนะ แต่ว่าคือเลือดเราก็ลดเร็วมาก ตอนนี้นะคะ เกดก็ สามสิบห้าทับสามสิบเจ็ด แล้วว้าวเย้ใกล้จะ up แล้วใกล้จะ up แล้วใกล้จะเลเวลสี่แล้วนะคะค่าอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น เพราะว่าตอนนี้คูณสองด้วยเหลือแค่สี่นาทีเท่านั้นนะคะ งั้นก็เดี๋ยวฆ่าก่อนเลยฮึบเราจะได้เลเวลสี่แล้วเนี่ยตื่นเต้นมากอึบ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 เลเวลขึ้นเร็วมากนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนตั้งใจ <laughs> นี่ไง น่าจะอีกตัวหนึ่งมั้ง เพราะตอนนี้มันสามสิบเจ็ดพอดี โอเค โอเค ได้อีกตัวหนึ่งจะได้ขึ้นไปฟรึบเลเวลสี่นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเชียร์พี่เกตกันแล้วเดี๋ยวเราไปเดินในในเมืองเล่นกันดีกว่านะคะฮึบตึบตึบจึบฟึบฟึบอ่า แล้วก็ up แล้วนี่ โหอีกตั้งสี่นาทีเลยอะโอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเดินในเมืองกันดีกว่า ตอนนี้เลเวลสี่แล้วนะคะ เลเวลสี่เนี่ยตีหกสิบเอ็ดตัวเลย แต่ว่าเกคิดว่าถ้าเกิดตีหมาป่าเนี่ย น่าจะต้อง น่าจะได้เยอะ เยอะกว่าสองนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเดินไปที่ตรงนู้นกันนะคะ จุดวาร์ปค่ะไป โอเค ไปเราวาร์ปกันเลยนะคะ ฟึบ แล้วก็คลิก teleport ฟึบว้ามาแล้วนะคะ เรากำลังไปที่อาคาเดียนั่นเองนะคะ phase หนึ่ง มาแล้วนะคะ เข้ามาในเมืองแล้ว โอ้โห ในเมืองยิ่งใหญ่อลังการมาก บอกเลย โอ้ my god เวลาเราจะวาร์ปนะคะ ตอนแรกก็นึกว่ากด E ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถกดไปที่วาร์ปนะคะ แล้วเราก็จะสามารถวาร์ปได้เลยไปที่ location นะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ เราต้องเข้ามาเดินไปที่จุดวาร์ปก่อนนะคะ ซึ่ง Woodland เนี่ยคือเป็นที่ที่ไว้เก็บเลเวลของเรานะคะ มี Battle Arena ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า พี เค กันนะคะ ส่วน Arcadia เนี่ยเป็น ในเมืองนั่นเอง โอ้โห อลังการมากทุกคนดูดิ เดี๋ยวพี่เกดจะให้ดูเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนละกันว่ามันมีประมาณไหนนะคะ แล้วเดี๋ยว part หน้านะคะ หรือว่า อี พี หน้าเนี่ย พี่เกดจะ พาไปเดินแล้วก็ไปดูว่ามีร้านอะไรบ้างในนี้ โอ้โห อันนี้คืออะไร เขาสู้กันหรือว่าไง หูชุดน่ารักมากเลยนะ น่าจะมีเป็นสายอาชีพด้วยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยว part หน้านะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในเมืองมีอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อน โอ้โห ดูดิ ท่าท่ายืนโคตรเท่เลย โคตรเท่พี่เล็กบอกเลยโคตรเท่ ยังไงวันนี้เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้เกดไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ โอ้โห สนุกมากเลยครับ พบกันใหม่คราวหน้า ใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe หรือกดกระดิ่งให้กันด้วยครับ วันนี้พี่ลิงไปแล้ว บ๊ายบาย
โอ้โห หมุนอย่างเท่เลย
จุ๊บจุ๊บครับ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย